ขอบคุณค่ะ โอเค โอ้ 35แล้ว ขอบคุณค่ะ35แล้วนะคะ เดี๋ยวจัด
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
50เดี๋ยวแถมด้วยนะคะ
2,500เนาะ
จ้ะ36 37 38 39 40และ41นะคะ42 43 44และ45 46และ47 48 49 50นะคะ เดี๋ยวจัดยอดแถมด้วยนะคะคุณแม่50แล้ว
ทำไมต้องคุย เดี๋ยวต้องคุย
แถมหนึ่งแถมสอง
จับมวยวะ
เออสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมคุณแม่ครับ
ค่ะมา เออ สับสนอยู่
ครับ
เออแล้วพี่พันธุ์กล้วยทอดได้กินยังไงอ่ะ
ก็กินอย่างนั้นแหละครับคุณแม่
กินด้วยกันใช่ไหมเดี๋ยวนะ
ครับ
โอ้ยตายเออเอาตามนั้นเดี๋ยวดูสิแม่มาได้
ครับผมนี่พ่อใหญ่ก็อยู่นี่ครับคุณแม่พ่อใหญ่ก็อยู่นี่ครับ
ด้วย เอาตาม โอเค
ครับพ่อใหญ่ก็
แม่ก็เออตอนแรกก็ สับสนแอปก็พี่เดี๋ยวจัดการเลยเด้อแล้วก็ของพ่อพี่ศรีนนท์ด้วยนะ
ครับ โอเคครับ ครับ
เอาติดไปแม่พ่อเดี๋ยวแม่โอนตังค์ให้
โอเคครับ
พร้อมกับเงินตัวนั้นด้วยนะโอเคเนาะเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะเพราะแต่ยังสภาพยัง
ครับ ครับ ครับผม
เจอกันชาวันนี้นะค่อยคุยกันเนาะ
ครับสวัสดีครับครับผมครับสวัสดีครับ
6 2 7 3 8 2 9 10 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 50 2 4 5 มียอดแถมนะคะ แถม10เด้อ แถมให้10ตะกร้าเลยนะคะ ได้กินอร่อยอร่อย
แถมเยอะไม่ขาดทุนหรอกครับ
ไม่เป็นไรค่ะ <laughs>
แซวแซวครับ
ช้างเราได้กิน
แซวแซว มันขายลำบากครับทุกวันนี้ผมบอกตรงๆครับคุณแม่ขายลำบากมาก
ถ้าเขาไม่มาช่วยนี่หนูทั้งวันทั้งคืนค่ะคุณแม่
จริงๆจริงๆจริงๆ ผมไม่ได้ว่าผมเหนือนี่หรอกผมก็ซ้อมดูผมก็เบิ่งอยู่
เบิ่งอยู่
ไลฟ์อยู่นั่นแหละไลฟ์อยู่นั่นแหละ ขายไม่ได้เข้าใจครับทุกวันนี้มันไหนจะภาวะสงครามด้วย เนาะ คุณแม่เราก็ต้องนี่ครับผมเป็นอะไรที่เราต้องดูด้วยสงคราม ถึงเราจะห่างแต่มันก็ใช่ครับ ถ้าเขาเอาจริงๆอ่ะเราก็ไม่เหลือครับ
ทั้งหมดทอน60ตะกร้าเด้อ
โอเค
จัดที่เหลือต่อนะคะขอบคุณค่ะ